ถ้าองค์การบริหารส่วนตำบล และเทศบาล มีแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียมที่มีความละเอียด ถูกต้องสูง สามารถมองเห็นลักษณะภูมิประเทศ ทั้งถนน แหล่งน้ำ ลำน้ำ ที่นา ที่ป่า ที่ไร่ สวน รวมทั้งสิ่งปลูกสร้างต่างๆ และมีมาตราส่วนที่ชัดเจน 1:4000 สามารถเห็นขอบเขตที่ดิน รู้ความกว้าง ความยาวของที่ดิน จนสามารถคำนวณพื้นที่ได้ มีค่าพิกัดที่สามารถอ้างอิงได้ถูกต้องทั้งระบบ UTM ระบบแผนที่ทหาร และระบบค่าพิกัดของภูมิศาสตร์ รวมทั้งเจ้าหน้าที่สามารถใช้แผนที่ได้อย่างชำนาญ จะสามารถช่วยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น บริหารจัดการในการวางแผนบริการสาธารณะ ให้กับพี่น้องประชาชนในท้องที่ เช่น ทำถนน ขุดลอกคลอง ทำระบบประปา จัดเก็บภาษีที่ดิน ประเมินราคาที่ดิน รวมทั้งแก้ไขข้อพิพาทเรื่องเขตหมู่บ้าน เขตตำบล ทะเบียนราษฎร์ของท้องถิ่นและท้องถิ่นข้างเคียงได้ รวมทั้งแก้ปัญหาสิทธิทำกินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่กับที่ดินของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นบพท5 สปก.โฉนด หรือที่ป่าสงวน จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับการบริการจากรัฐได้อย่างถูกต้อง